รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ดาวินชีเรายังอยู่กับเหล่าแฟนคลับของคุณบอย ปกรณ์ที่ตอนนี้ได้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปแล้ว 2 ท่านด้วยกัน ซึ่งคู่ต่อไปที่จะลงมาเจอกันนั้นจะเป็นใคร เราไปแรนดอมหากันต่อเลยครับ
เอางี้อยากให้ทุกคนทำใจเย็นๆนะคะ อยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยมีความรักกับคุณบอยใช่ไหมคะ แต่อยากจะบอกนะคะว่าความรักเนี่ยมันก็เหมือนดวงดาวอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ครับ
อาจจะมาบ้างเป็นครั้งคราวแต่ก็ไม่เคยหายไปนะคะ
เย้
เพราะฉะนั้นแรนดอมค่ะ
แรนดอม
ว้าย นี่คือสิ่งที่รอคอยเลยค่ะ
เชิญสัมภาษณ์เลยครับ
พี่ก้อยเมื่อกี้ตอนแรกเรียกป้า
กัง
ครับ
เขามองคอนด้าและโกรธเคืองมากว่า
อ๋อ
ทำไมเรียกป้าแล้วเหรอ
ใช่เขา
up level เฉยเลย
ตอนแรกที่ผมเจอเขาผมก็นึกเขาเป็นป้าครับผม แต่เขาเด็กกว่าผมอีกนะฮะ
อ่ะ เป็นแฟนคลับพี่บอยมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ปีสุดท้ายค่ะ
นี่เห็นไหม
คุณก้อย
เห็นไหมว่าแฟนคลับผมเป็นยังไงที่ผมทำตัวแบบว่าอย่างนี้เพราะว่าผมต้องแบบปรับตัวให้แบบคือผมต้องเกรี้ยวกราดกับเขาอะนึกออกไหม
ไม่ก็พี่บอยไม่อ่อนโยนน่ะ
ผมต้องมี คือ ผมต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองอะนึกออกไหม คุณดูสภาพคุณด้วยผมอ่อนโยนกับคุณได้ยังไงเนี่ยอย่างเงี้ย
มีอะไรอยากบอกกับคุณบอย ปกรณ์ไหมคะ
พูดมาเลย
<laughs> ถอนหายใจก่อนด้วย แค่ถอนหายใจเบาๆ
ค่ะแค่นี้ค่ะพอ
นี่พี่ด้าคนนี้เขาเป็นคุณครูนะเชื่อป่ะ
อ๋อจริงเหรอเป็นคุณครูเหรอครู ป้าก้อยสอนวิชาอะไรคะ
ไม่น่าบอกเลยเฮีย
สอนวิชาอะไรคะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์โอ้ย ถ้างั้นครูก้อยก็ต้องท่องสุคูณได้
ถอยหลังก็ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นครูก้อยท่องสุคูณแม่36ให้ฟังหน่อยค่ะ
นี่ครูก้อยเวลาเขาเปิดคอร์สนี่เขาการันตีเลยนะ
กลับบ้าน ว่า
ใครมาเรียนกับเขาเนี่ยจากมัธยมจะถอยมาสู่ประถมได้ การันตี ได้หนึ่งคนแล้วครับพี่ดาด้า
ค่ะ อ่ะตอนนี้มาครูก้อยอยากเล่นกับใครในฐานะที่เป็นครูเนี่ยมองแล้วดูหน้าตา
จีจี้ไหมจีจี้
โง่เฮงแต่ละคนแล้วอยากเล่นกับใคร
คือเอาจริงๆนะคะ
ค่ะ
ที่ตามพี่บอยมาไม่คิดว่าแฟนคลับพี่บอยจะเก่งขนาดนี้ค่ะ
นี่
อันนี้ผมพูดจริงๆผมก็ไม่คิดเหมือนกัน <laughs> แต่เก่งจริง
คือปกติเห็นแบบไก่กาอาราเล่อะค่ะแต่พอตบตบกันแบบว่าโอ้โ
แต่เก่ง
ใช่ใช่
ห เครียดชีวิต
ปกติแบบเวลาอยู่กับผมแบบเหมือนไร้สาระไปวันๆเลยอะ
ใช่ค่ะคืออยู่กับใครเราจะเป็นแบบนั้นนะคะ
เก่งเอา
อ๋ออยู่กับใครก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
โอ้
แต่เก่งจริงเก่งจริง
เก่งจริง
โห คนนี้ไม่ธรรมดา
อยากคู่กับป้า
ไม่
ไม่
ไก่ค่ะ
ธรรมดาไม่ธรรมดา
ธรรมดา
อยากคู่กับป้าไก่ ป้าไก่อยากคู่กับครูก้อยไหมคะ ถ้าอย่างนั้นดูซิว่าจะได้คู่กันหรือเปล่านะคะแรนดอมค่ะ
ครับ โอเค
คุณนัทแนะนำตัวหน่อยทำงานที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะชื่อนัทค่ะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะ
โอ้โห พนักงานรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
แล้วแบบตามคุณบอยบ่อยไหมเวลาไปเจอตามงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็บ่อยค่ะ
เอาง่ายๆว่าโดดงานบ่อยไหมคะ
เลิกงานแล้วก็ไปค่ะ
อ๋อเลิกงานแล้วก็ไปเป็นแฟนคลับมากี่ปีแล้วคะ
ก็ถ้าชอบตอนแรกๆเลยก็10 ปีอะค่ะ
มาตามฮะนานยังฮะ
ตาม 8 ปีค่ะ
8 ปี
ตามมา8 ปีโอ้โหทุกงานนี่ถือว่าเป็นแบบแอดมินอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่อันนี้เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับครับผม
ไม่ใช่แอดมิน อ๋อนี่เป็นแฟนคลับนะคะอ่ะเดี๋ยวต้องเล่นคู่กัน
ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าใครจะผ่านเข้ารอบไปเชียร์คุณนัทเต็มที่ครับวันนี้นะฮะ
ค่ะ อ้าวแล้วครูอ่ะแล้วครูก้อยอ่ะทำไมไม่เชียร์
ครูก้อยอ่ะ
<laughs> สองท่านครับด้านล่างเลย
มาสนุกกันต่อกับคู่ที่ 3 ครับ ไปลุ้นกันว่าระหว่างคุณก้อยกับคุณนัทจะเป็นใครที่เข้าไปรอบต่อไปได้สำเร็จครับ
พี่จ๋า คู่นี้พี่จ๋าว่าใครชนะครับ
คือลุ้นยากนะเพราะว่าที่ที่ครูก้อยยืนอยู่เนี่ย เป็นที่อาถรรพ์
โอ้
ดิฉันสัมผัสได้ว่า
โห
ครูก้อยมีแนวโน้มที่จะตาม
ผมก็สัมผัสได้เหมือนกัน
เหรอคะ
สัมผัสว่าอะไร
ว่าตอนนี้ความอาถรรพ์ขึ้นมาบนใบหน้าของเขาแล้วฮะ
เดี๋ยวนะคะ
ว่าไงฮะ
อาถรรพ์ไม่อาถรรพ์ไม่รู้ขอเก้าอี้ต่อความสูงหน่อยค่ะ
ได้อยู่
ไอ้ซ้อมนะครูก้อยซ้อมซ้อมซ้อมตบ
ซ้อม
ตอบ
ปั๊บ
อ๋อไม่ถึงด้วยอ่ะแขนไม่ถึง
ลองยื่น
ต้องเอื้อมไปทั้งตัวค่ะ
สมมติไม่เอื้อมสมมติ
เอางี้แต่งี้มีคำคมฝากครูก้อย
โอ้โหมีเหรอมีเหรอ
โอเคโอเค
มีคำคมฝากครูก้อยครูก้อยเป็นครูคณิตใช่ไหมคะ
รอเลย
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกนะคะว่า91ไม่สำคัญแต่92นั้น18ค่ะ
อันนี้เป็นคำคมแบบคณิตศาสตร์
ฮะ
แบบคณิตศาสตร์เหรอฮะ
ไม่คณิตไก่9 2 18แค่นี้แหละ
เดี๋ยวนะคะมีด้วยมีด้วย
อะยังไงคะ
มีอะไรฮะ
ก้าวไหนไม่รู้แต่ก้าวที่มีเธออยู่ช่างดีเหลือเกิน
คุณบอยจัดไป
ตาบอยแล้วแหละ
บอยเร็ว
ไม่รู้ว่าเธอจะก้าวไปไหน แต่ช่วยก้าวไปไกลๆฉันเถอะ
โอเคเล่นเกมเลยดีกว่า
โอเคเริ่มต้นนะครับคุณก้อยกับคุณนัทครับจะมีคะแนนสะสมนะฮะคนละ 5,000 คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางมาครับคนละ 1,000 คะแนนรหัสภาพแรกครับ 2,000 คะแนนมี1พยางค์1พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ มีคนสตีลครับตอนนี้ โอ้ยคุณก้อยกดก่อนนิดเดียวนะฮะและคุณก้อยครับตอบว่า
โอ้โหนิดเดียว
ความค่ะ
ความยังไม่ใช่ครับ
เอ้า
กดไหมฮะ กดแล้วนะครับคุณนัทนะฮะและคุณนัทตอบว่า
คราม
ครามนะครับผม
เออใช่
มั่นใจไหมฮะ
มั่นใจค่ะ
ถูกต้อง
โอ้ย
ตาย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 
ไม่ใช่ความ
นักเรียนลาออกหมดแน่
นะฮะแต่เป็นครามเพราะว่าภาพแรกคือคอควายนะครับภาพที่สองเนี่ยพระรามแต่ไม่เอาคำว่าพระนะฮะเหลือแค่รามมาบวกคอควาย ก็จะเป็นครามนั่นเองนะครับคุณนัทได้ไปก่อน
ผิดดูผิดดูผิด
2,000 คะแนน
โอ้โห
นะ
ครูก้อย
หมด ลูกศิษย์ลาออกแน่กับใครคราวนี้
ก้อยมี 4,000 นะครับผมคุณนัทมี 6,000 ก้อยจะเป็นคนเรียกนะครับก้อยเรียกที่กี่คะแนนดี
2,000
จัดไปเลยครูก้อย 2,000
2,000 ไปเลย
2,000 นะครับ 2,000 นะฮะตรงกลางข้อนี้อยู่ที่ 4,000 คะแนน กับ 3 พยางค์ครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
และรหัสภาพ3พยางค์นี้จะเป็นใครที่ถอดรหัสได้ก่อนกันช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับ
กับ 3 พยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา มีคนซีลครับตอนนี้
โอ้โห
ปลื้มนะฮะ ฟังคำใบ้จากพี่จ๋านะครับใช่ครับ
ภาพแรกนะคะ เขากำลังทำอะไรอยู่ นะคะ ภาพที่สองค่ะ เป็นรูปอะไร
ไม่เอาคำนั้นครับ
ไม่เอาคำนั้นค่ะ และภาพที่สามค่ะเด็กน้อยคนนี้ กำลังทำอะไร
อ้าวมาแล้วนะครับคุณนัทนะฮะและคุณนัทตอบว่า
ตลับเมตรค่ะ
ตลับเมตรนะครับถูกต้อง
โอ้โห สุดยอด
คุณก้อยฮะ
ค่ะ
หลับอยู่หรือเปล่าฮะหรือยังไง
จิตหลุด
อ๋อจิตหลุดนะจิตหลุดนะครับ
ครูก้อยกำลังงงตัวไหนงงคำไหนอยู่
คำที่สามอะค่ะ
อ๋อ
คำที่สาม
งงว่า
คือมันต่อกันระหว่างเนี้ยไม่แน่ใจ
อ๋อ
มาดูเฉลยก่อนทำไมถึงเป็นตลับเมตรนะครับภาพแรกนี่คือตะไบ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับภาพที่2ไม่เอาใบเหลือแค่ตะนะฮะภาพที่3คือหลับและสุดท้าย100 เซนนี่ก็คือ1 เมตรนั่นเองรวมเป็นตลับเมตรนะครับคุณนัทนะครับได้ไปอีก 4,000 คะแน
โอ้โห
น เป็น 8,000 ต่อ 2,000 แล้วมาดูว่าข้อต่อไปนะก้อยได้คะแนนหรือเปล่านะครับก้อยครับมี 2,000 ครับเล่น 1 หรือ 2,000 คะแนนดี
2,000เลยเอามาเอามา
เอา
Save ก่อน
1,000 save save
1 ก่อน 1ก่อนนะฮะตรงกลางอยู่ที่ 2,000 นะครับกับรหัสภาพที่มี2พยางค์ และเป็นคำผวน อย่าลืมผวนก่อนตอบนะครับรหัสภาพมา มีคนซีลนะครับตอนนี้ ฟังคำใบ้นะครับภาพแรกครับผมให้ถอดรหัสนะฮะเป็นภาษาอังกฤษครับ ส่วนภาพที่2เด็กคนนี้ทำอะไรกับดอกไม้อยู่ฮะ กดแล้วนะครับนัทนะฮะและคุณนัทตอบว่า
โอ้โห
แพนดมพรมแดนค่ะ
แพนดม พรมแดนถูกต้อง
โอ้ย
เอ๊ะ ข้อนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับคณิตอะไรนะครับเนี่ย
<laughs>
เกี่ยวกับภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ทั้งคณิตทั้งอังกฤษเลยเหรอครับ
นี่แต่ว่า ภาษาไทยข้อแรกด้วย
โอ้ข้อแรกภาษาไทยด้วย
ที่เป็น พระรามก็ไม่ได้อีก
โอ้ โอเคมาดูเฉลยนะครับภาพแรกกระทะหรือว่าแพนนะครับผมภาษาอังกฤษคือแพนนะฮะคำที่สองก็คือเขากำลังดมดอกไม้อยู่แพนดมก็เลยเป็นพรมแดนนะครับเรามีการเล่นคำเล็กน้อยนะฮะคุณนัทครับได้ไป 2,000 คะแน
ว้าว
น
ครูก้อยครูก้อย
ก่อนจะแข่งข้อต่อไปครับให้พี่จ้าจ๋า พูดอะไรกับคุณก้อยหน่อยครับให้กำลังใจเขาหรือว่า จะ ส่งเขาก็ได้
ส่งเขาเหรอ
ครับผม
ครูก้อยสู้ไหม
ค่ะ
เสียงอ่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยว
อ่ะยัง
มัน
ช่วยใบ้
สู้อยู่
ตื่นเต้นไงมันตื่นเต้น
เดี๋ยวช่วยใบ้ ช่วยใบ้
ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ
ครูก้อยสู้ๆนะ
สอนเด็กไม่เห็นยากขนาดนี้เลยอ่ะ
คุณก้อยเหลือ 1,000 นะฮะและต้องลงตรงกลางมาเท่าที่มีอยู่เลยตรงกลางมีอยู่ที่ 2,000 คะแนนนะครับคุณก้อยครับ ถ้าตอบข้อนี้ไม่ได้ตกรอบนะฮะตอบถูกอยู่ต่อนะครับกับรหัสภาพที่มี3พยางค์3พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา มีคนซีลครับ คุณนัทกดแล้วนะฮะถ้าตอบถูกเข้ารอบไปเลยนะครับและคุณนัทตอบว่า
เงินก้นถุง
เงินก้นถุงถูกต้อง
โอ้โห
โอ้ อันนี้เป็นอีกคนนึงนะที่แบบโอ้โหเก่งจริง
นี่รวดเดียวเลยนะ
รวดเดียวเลยอุ้ยยิ่งตอกย้ำเลยนะครับเนี่ยคำพูดเมื่อกี้ รวดเดียวเลยเหรอฮะ
รวดเดียวเลยคือ คู่แรกยังมีการเอาคืนได้บ้าง
โอ้
ค่ะ
คู่สองนี่เหนียวมาก
ค่ะ
คู่สามนะคะง่ายมาก
ไม่หรอก ครูก้อยเขายึดถือคอนเซปต์
ฮะ
ว่า
ครูผู้เสียสละค่ะ
โอ้ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไว้ steal ไว้ steal
คุณอ๋อรอ steal รอ steal นะมาดูเฉลยภาพแรกก็คือเงินภาพที่2นะฮะเป็นก้านของ cotton bud นะฮะและไม่เอาสระอาจากพี่อานะฮะจะเหลือแค่ก้นนะครับและสุดท้ายเป็นรูปถุงก็เลยเป็นเงินก้นถุงนะครับผู้ที่ผ่านสู่รอบต่อไปนะครับคุณนัทครับ
ค่ะ ไปค่ะ ครูก้อยนี่มาไกลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มาจากนครศรีธรรมราช
โอ้โหมาเมื่อไหร่ฮะ
สอนโรงเรียนไหนคะ
มาเมื่อคืนค่ะ
โอ้กลับคืนนี้เลยครับ
แต่ครูก้อยจะไม่กลับมือเปล่าค่ะ เพราะว่าจะมีเจแฮเซรั่มกลับบ้านไปด้วยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะครูก้อย
คู่ที่ 3 นี้จบไวเกินคาดครับ แต่เดี๋ยวช่วงหน้ามาชมคู่ที่ 4 กันต่อ ซึ่งจะเป็นใครที่ลงมาดวลกันนั้น อดใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
พี่ดาด้าครับ
คู่ที่ 4 นะคะตอนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแรนดอมไปเลยค่ะ
ครับ มาเล ย โอเค
ว้าว
นี่
คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เป็นแฟนคลับของคุณบอย ปกรณ์มากี่ปีแล้ว
น่าจะ 7-8 ปีประมาณเนี้ยค่ะตั้งแต่แรกๆเลยใช่
โอ้ 7-8 ปี ค่ะชอบอะไรคุณบอย ปกรณ์
คือจริงๆตอนแรกๆเนี่ยชอบนะคะเพราะไม่
เฮ้ย
ชอบเยอะกว่านี้เอาไม่ใช่
ยังไง
อ๋อ
ค่ะ <laughs> เอ๊ะหรือยังไง
ปีแรกๆชอบเยอะกว่านี้
คุณเห็นไหมทุกคนที่เป็นปฏิปักษ์กับผมมาตกรอบหมดแล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆแล้วพี่บอยเนี่ยเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ
ก็คืออย่างเงี้ยเป็นยังไงก็เป็นอย่างเงี้ย
คือ กวนยังไง
ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยอีกหน่อยจะเป็นศิลปินแล้วนะคะ
เฮ้ยอะไรฮะ
อ๋อเหรอคะเป็นอะไรคะ
เหรอฮะ
ใช่เขาเป็นบอยแบนด์ค่ะ
ศิลปินอะไร บอยแบนด์
ไม่ใช่บอยแบนด์นะคะบอยแบนด์ค่ะคือชอบแบนแฟนคลับค่ะ
บอย อ๋อบอยแบนด์บอยแบนด์เลยค่ะ
ฮะ
คือการแบนแฟนคลับคืออะไรคุณต้องชี้แจงนะ
มันเป็นกฎที่ผมตั้งขึ้นมาถ้าเกิดว่าใครที่ทำอะไรไม่ถูก
ใจ
ก็คือไม่ถูกใจผมนะฮะ ผมจะทำการแบนเขาโดยการแบบไม่ให้เขาถ่ายรูปในงานต่อไป
โอ้โห
โหอะไรบ้างที่ไม่ถูกใจคุณอะ
โหดร้าย
อย่างเช่น
ทุกอย่าง
พูดจาผมแบบเมื่อกี้ไง ใครที่พูดจาแบบไม่ถูกใจผมเนี่ยแบนเลย
ครูก้อยอย่างนี้ถือว่า
อ๋อนี่เท่ากับว่า
ยัง
ถูกแบนไหมครูก้อย
ครูก้อยโดนแบนตลอดกาลไปแล้วเรียบร้อย
เท่ากับว่างานหน้าเจอกันห้ามถ่ายรูปแล้ว
ยัง
อะไรอย่างนี้
ทำโทษหนึ่งครั้ง
ถูกต้อง
อ๋ออยากบอกอะไรคุณบอย ปกรณ์คะก่อนที่จะลงไปแข่ง
ค่ะจริงๆบอยน่ารักมากค่ะขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ดีมากโอ้โหสุดยอด
ว้า ว
ถือว่าอยู่เป็น
เป็นแฟนคลับที่พูดดีๆกับผมคนแรกในวันนี้เลยครับ
คุณโหน
ได้คุณโอและหนึ่งคน
อะ แรนดอมเลยค่ะ
มาเล ย
ว้าว คุณหมอ
โอ้
คุณหมอ
ค่ะ
วันหนึ่งนะคะชื่อน่ารักด้วยอ่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณหมอนึกยังไงไปเป็นแฟนคลับเขาอะคะ <laughs> ใช้คำผิดนะ ทำไมถึงได้ชอบคุณบอย ปกรณ์คะ
เว็บแรกเลยก็คือหล่อค่ะ
โหสุดยอด
โอ๊ ย
โห
เขารอบไปเลยครับเขารอบไปเลยฮะคุณโอตกรอบไปครับ
โอ๊ย เดี๋ยวนี่เข้ารอบนะแต่แฟนคลับคนอื่นเขาขอแบนเลยค่ะบอกไม่เข้าคอนเซปต์ค่ะ แล้วแบบว่าตามคุณบอย ปกรณ์บ่อยไหมไปตามงานต่างๆ
ก็ถ้าแบบไม่ได้อยู่เวรหรืออะไรเงี้ยก็จะพยายามไปเท่าที่ไปได้ค่ะ
อยากบอกอะไรคุณบอย ปกรณ์คะ
ก็ จีบได้ CPR เป็นนะคะพี่บอก
โอ๊ย
จีบได้ CPR เป็น
จีบได้ CPR เป็น
เดี๋ยวเห็นหมอเงียบๆแต่หมอแรงมากค่ะ
ตายแล้วนี่ผิดจรรยาบรรณหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวนะครับ CPR เป็นคือนี่ผมดูขี้โลกเหรอฮะเนี่ย ตอนนี้ได้หมอหนึ่งนะครับกับพี่โอนะครับเชิญสองท่านนะครับด้านล่างเลย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คู่ที่ 4 นั้นเป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างคุณโอนักบัญชี กับคุณหมอวันหนึ่งนั่นเองครับ มาชมกันว่าลีลาการถอดรหัสของแต่ละคนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
เริ่มต้นนะครับพี่โอนะครับแล้วก็คุณหมอหนึ่งนะครับจะมีคะแนนสะสมนะฮะคนละ 5,000 คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางอัตโนมัตินะครับคนละ 1,000 คะแนน รหัสภาพแรกครับมูลค่า 2,000 คะแนนนะฮะ มี 3 พยางค์ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ หมอหนึ่งกดแล้วนะฮะและหมอหนึ่งครับตอบว่า
วาสนาค่ะ
วาสนานะครับคำตอบนั้นถูกต้องครับ เริ่มเห็นแวว
พี่โอทำอย่างนี้ เขาดูจอปุ๊บพอหมอบอกว่าวาสนาเขาบอกอ๋อเออใช่ พี่โอต้องเล่นไม่ใช่ไม่เออใช่หรือไม่ได้ดูเขาอยู่
จ้ะ ไม่ก็ฝ่ายบัญชีไงตรวจสอบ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 
เดียว ตรวจสอบ
โอเค มาดูนะฮะภาพแรกเขากำลังวาดรูปอยู่นะครับส่วนภาพที่สองเนี่ยเขาวงไว้ที่สะ ตัวที่หนากว่านะครับก็เลยเป็นวาสนา นะครับหมอหนึ่งครับได้ไปก่อน 2,000 คะแนน มาที่ข้อต่อไปเลยนะฮะและข้อต่อไปนี้พี่โอครับจะเป็นคนเรียกนะครับพี่โอมี 4,000 เรียกที่กี่คะแนนดี
โอ้โห
ครึ่งหนึ่ง
ใจปั้ม ใจปั้มด้วย
ตรงกลางข้อนี้อยู่ที่ 4,000 นะครับผมกับรหัสภาพที่มี 5 พยางค์ด้วยกัน 5 พยางค์นะครับนับนิ้วก่อนตอบด้วยนะครับรหัสภาพมา
แม่คุณหมอวันหนึ่งนี่เปิดเกมได้ดีกว่าครับ แต่ว่ารหัสภาพต่อไปนี้ คุณโอจะสามารถทวงคะแนนกลับมาได้หรือไม่ เอาไว้มาชมกันต่อในวันพรุ่งนี้ เวลาเดิม 5 โมงเย็นกับ Davinci เกมถอดรหัสครับ